ก็สวัสดีนะครับ คุณลูกค้า ก็มารีวิวผายิงหนูให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งให้พี่เขาวันนี้นะครับ พี่สมหมาย ผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เสียงอาจอาจจะเบาหน่อยนะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับนี่ ให้ดูตรงที่มีแสงแดดเดี๋ยวส่งให้วันนี้ นี่ครับสำหรับงาน ดำๆเลย นี่ครับ ตัวนี้ก็ลองระบบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยิงเดี๋ยวจะเข้าไปมัดยาง ไม่ไปมัดยางให้ลูกค้าก่อน แล้วก็แพ็คส่งให้นะครับ แต่ก็เทสระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว เรื่องความแม่นก็ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ นะ ระยะ สามเมตรนี่ ฮะ สองสามเมตรนี่ไม่ได้ได้กินแน่นอน เพราะว่าเราสั่นตอก เราสั่นตอกใกล้ๆเองระยะสองเมตร เมตรเดียวสองเมตรเนี่ยเท่าก้อนหิน นะระยะก้อนหินนี่ก็สองเมตรนะ ก็ยากนะก็สามเมตรนะ เต็มที่เราสั่นตอกก็แค่ไกลสุดก็แค่สองเมตร ปกติถ้าเราสั่นตอกมันจะมานี่ เกือบถึงนิ้วโป้งตีนเราเนาะพี่น้องเนาะลูกค้ามันมาใกล้ๆนี่ก็เหมือนแบบจ่อยิงแบบนี้นะเต็มที่ก็สองเมตรแบบนั้นนะ แล้วก็ กดใส่ได้เลยนะครับ แม่นแน่นอนผมได้เทสระบบไกลระบบอะไรด้วยให้ดูคอย เห็นไหมปึ๊บ เดี๋ยวใส่ลูก ใส่ลูกแล้วก็ดันเข้าเลย เห็นไหม ก็มี safe เนี่ยครับ safe ไกสเตนเลสนะครับอย่างดี นะครับกดไม่ลั่นนะก็ test ระบบให้เรียบร้อยแล้วนี่ งานเป็นงานไม้มะค่านะครับสวยๆเลยนะครับ งานไม้มะค่าสวยๆเลยแปดสิบเซนครับตัวนี้ นี่ครับพอทำสีเสร็จแล้วมันสวยนะไม้มะค่าดู ให้มันโดนแสงแดดหน่อย เนี่ยครับพอโดนแสงแดด สีของไม้จะเป็นสีนี้นี่ครับ แปดสิบเซนก็ยังมีว่างอยู่กระบอกนี้ ยังว่างกระบอกนี้เจ็ดสิบห้าเซน นะครับกระบอกนี้เจ็ดสิบห้าเซนก็ ยังว่างอยู่นะครับตัวนี้เจ็ดสิบห้าเซน ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลย จะเอาเป็นไกสเตนเลสก็ได้นะมีแล้วนะฮะหรือว่าจะเอาเป็นไกเหล็กก็ได้ถ้าไกเหล็กพันแปดนะครับ นะถ้าเป็นไกสเตนเลสก็ นะครับทักมาหาผมได้เลย นะครับ เจ็ดสิบห้าเซน มีทั้งไกเหล็กไกสแตนเลสเดี๋ยวผมใส่ให้จะเอาแบบไหน เนาะ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมส่งให้พี่วันนี้นะครับพี่สมหมาย นะครับ ก็เทสให้เรียบร้อยแล้วลูกที่แถมไปให้ลูกยาวเจ็ดสิบห้าเซน นะครับมันจะโผล่ปลายมาประมาณสักสิบ สิบเซนเจ็ดสิบห้า แล้วก็ท่านหนึ่งสั่งลูกยิงหนูยังไม่ได้เลยครับลูกห้าสิบเซนมันมีแต่ลูกเจ็ดสิบ นะ ยังหาให้เขาไม่ได้เลย นี่ครับ ก็ปลดเซฟ ปุ๊บ เวลายิงก็แล้วแต่ลูกค้าจะเล็งเลยลูกค้าจะเล็งแบบไหน เอาตามที่ลูกค้า สะดวกเลยนะ ถ้าผมเล็งผมจะเล็ง เล็งเงี่ยงหลัง เงี่ยงหลังกับเงี่ยงหน้าเลียให้มันเลียไล่ไล่ ไล่เลียเลียกันไปมันตรงกันนะพูดง่ายๆแล้วก็เล็ง เล็งแบบนี้สมมติเงี่ยงหน้าเงี่ยงหลังมันตรงกับป่องนี่ก็กดนะหรือบางท่านก็แล้วแต่บางท่านบางท่านก็ จะเล็งเงี่ยงหน้าแล้วเขาก็กดแล้วแต่ผู้คน แล้วแต่ลูกค้าจะเล็งนะครับ ว่าจะเล็งแบบไหนแล้วก็ นะเราก็ลั่นไกได้เลย แล้วก็ นี่ ไกแรงๆเลยครับแล้วก็เข้า แก๊ก ล็อกแล้วก็เซฟ ปึ๊บ โอเค นะครับเดี๋ยว ถ้าท่านไหนสนใจลำที่ว่างอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ นะครับงานไม้มะค่ามันจะแพงนะครับ มันจะแพงกว่าไม้ประดู่นะครับแจ้งลูกค้าไม้มะค่า นะครับมันจะแพงกว่าไม้ประดู่ เพราะว่าหนึ่งคือไม้ราคามันแพงกว่าไม้ประดู่ด้วยตอนไปซื้อมาสอง ไม้มะค่าแต้นี่คือทำยากนะครับแข็งเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับแข็งไม้มะค่าแต้แข็งแต่ว่า นะครับ ดูเดี๋ยวให้ดูผ่ายิงหนูกว่าจะทำได้แข็งนะบด เกียร์นี่โหดำแล้วดำอีก <laughs> นี่ของพี่ อะไรเนาะผ่ายิงหนูเหมือนกันครับตัวนี้ก็นี่ครับ แต่เป็นสองท่อนตัวนี้ พี่ลิขิตหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดใช่หรือน่าจะใช่ นี่ครับขึ้นงานให้พี่เขาเสร็จแล้วตัวนี้ก็พรุ่งวันนี้ก็จะขึ้นท้ายพวกนี้ สี่ห้าท้าย นะ ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมไปมัดยางให้นะครับ มัดยางให้ แม่นแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง นะครับ ไปมัดยางให้เดี๋ยวลูกดอกออกก่อน โอเค นะครับเดี๋ยวไปแพ็คส่งให้พี่เขานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับผลงานถ้าลูกค้าชอบก็สำหรับงานหน้าไม้ยิงปลาก็ ชุดนี้ก่อนปีใหม่นะครับ นะนะนะครับเตรียมตังรอไว้ไว้ได้เลยนะครับ นะ ถ้าสนใจก็ผายิงหนูลำนี้ก็ ทักมานะว่างเลย นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็มีมีว่างนะครับมีว่างมีหลุดจอง มาเหมือนกันก็รอติดตามตอนเสร็จนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะนะลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผมคลิปวิดีโอเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ